สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น AOT ราคาตรงบริเวณนี้น่าสนใจแล้วหรือยัง จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้นตัวใหญ่กันบ้างนะครับ นี่ก็คือหุ้น AOT หรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็แน่นอนครับ ช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ค่อนข้างที่จะ ตรงๆแล้วก็เต็มๆนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวบริษัทค่อนข้างที่จะเป็นบริษัทที่หลายๆคนมองว่าเป็นเสือนอนกินนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเสือก็น่าจะไม่มีจะกินแล้วอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าผู้โดยสารของแต่ละสายการบินเนี่ยก็ลดลงนะครับ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่ก็ไม่ได้เข้ามาในประเทศนะครับ เพราะว่าประเทศก็มีการปิดตัวอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลยมีผลทำให้ในส่วนของรายได้ของสายการบินเนี่ยก็ไม่มีนะครับ เขาก็เลยมีการมาประนีประนอมหนี้ในเรื่องของค่าเช่าพื้นที่อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีผลทำให้รายได้ของหุ้น AOT เนี่ยก็หายไปกว่า 80% นะครับ ในครึ่งปี 64 นี้นะครับ มันก็เลยมีผลทำให้ตัวบริษัทก็ขาดทุนเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงครึ่งปี 64 ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในครึ่งปี 64 นะครับ เราจะพบว่าตัวบริษัทเนี่ยก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 6,073.73 ล้านบาท ซึ่งพอมาดูในส่วนของกำไรสุทธินะครับ ตัวบริษัทเนี่ยก็คือขาดทุนนะ ซึ่งขาดทุนอยู่ที่ 11,164.54 ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ 78 สตางค์ต่อหุ้น ก็เรียกได้ว่าถ้าเราดูในส่วนของรายได้ของตัวบริษัทนะครับ ก็หายไปถึง 80.48% นะครับ โดยประมาณทำให้กำไรสะสมของตัวบริษัทนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ ก็ลดลงนะ เหลืออยู่ที่ 89,810 ล้านบาทนะครับ โดยประมาณ ซึ่งก็หายไปเยอะเนาะ โดยปกติเนี่ยกำไรสะสมของหุ้น AOT นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้านบาทนะครับ 100,000 ล้านกว่าบาท ด้วยความที่ตัวบริษัทนะครับ ก็มีการจ่ายปันผลน่าจะทุกปีนะครับ ปีละประมาณ 1.4 1.50% อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเอากำไรสะสมบ้าง เอากำไรจากการดำเนินงานบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาคือตัวบริษัทก็กำไรก็หายไปแบบเยอะมากนะครับ ยิ่งอย่างในปีนี้เนี่ยครึ่งปีก็ขาดทุนไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้กำไรสะสมของตัวบริษัทนั้นลดลงนั่นเอง ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับในส่วนของหนี้สินของตัวบริษัท หนี้สินก็เพิ่มขึ้นนะครับมากถึง 157% นะครับเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว แล้วก็เมื่อเทียบกับในช่วงของปีก่อนๆนะครับก็ถือว่าหนี้สินเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หนี้สินส่วนใหญ่ที่เพิ่มมาเนี่ยก็เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้ค่า DE ของตัวบริษัทนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 0.66 เท่า จากแต่ก่อนเนี่ยค่า DE ของหุ้น aot จะอยู่ที่ประมาณ 0.22 เท่านะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำพอสมควรเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าค่า DE ก็ยังไม่ถึง 1 เลยนะครับ โดยที่ราคาในปัจจุบันของหุ้น aot นะครับอยู่ที่ 60 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้นะครับราคาของหุ้น aot ตรงบริเวณนี้นะครับราคา 60 บาท 75 สตางค์เนี่ยหรือว่าประมาณ 60 บาท 61 บาทเนี่ย ราคาตรงบริเวณนี้น่าสนใจหรือแพงเกินไปนะครับ ถ้าเรามาดูในเรื่องของค่า PE คือมันก็วัดค่าไม่ได้เพราะว่าตัวบริษัทก็คือขาดทุนอะไรแบบนี้ถึงวัดค่าได้ก็คือค่า PE มันก็สูงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เกิดจากการที่ว่าราคาของหุ้นนั้นมีการปรับตัวขึ้นมาแต่ว่าผลประกอบการของตัวบริษัทคือมันไม่เป็นไปตาม ราคาที่มันปรับตัวขึ้นนะครับก็เลยทำให้เวลาเรามาดูแล้วมันก็จะมองว่าเฮ้ยราคาตอนนี้มันค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยจะต้องมาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับเพื่อเป็นตัวช่วยว่าเฮ้ยระดับราคาตรงบริเวณนี้น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจนะครับ โดยเราจะมาเริ่มดูที่กราฟรายเดือนก่อนละกันนะครับแล้วก็จะพบว่าตอนนี้นะครับกราฟรายเดือนเนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะขึ้นชันมาพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเรามาพิจารณาในส่วนของเส้น RSI นะครับเราก็จะพบว่าตอนนี้เส้น RSI ก็ลงไปแตะตรงโซน Oversold แล้วซึ่งอันนี้มันถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการเข้าไปสะสมนะครับประกอบกับถ้าเราดูดีๆนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเส้น MA 200นะครับซึ่งแท่งราคาเนี่ยก็ยืนเหนือเส้น MA 200 ด้วยนะครับมันก็บ่งบอกให้เห็นว่าตอนนี้แนวโน้มราคาของหุ้น aot เนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นนะครับในกราฟรายเดือน ทีนี้ถ้าเราย่อลงมาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์นะครับเราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาของหุ้น aot เนี่ยก็คือยังเป็นขาลงนะครับซึ่งการปรับตัวขึ้นมาในครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการ rebound กลับขึ้นมาโดยเราจะมองแนวต้านตรงบริเวณเส้น MA 200 นะครับเพราะว่าเมื่อราคาขึ้นไปชนตรงบริเวณเส้น MA 200 ในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็เหมือนจะไม่ผ่านนะครับมีผ่านขึ้นไปยืนได้บ้างแต่สุดท้ายก็คือต้องหลุดลงมานะครับ แต่ว่าเราจะเห็นนะครับว่าการย่อลงมาแต่ละครั้งเนี่ยยังไม่มีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่นะครับซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมันก็จะมองได้ว่าเฮ้ย ราคาเนี่ยเริ่มที่จะไม่ทำจุดต่ำสุดเนี่ยก็หมายความว่าราคาก็เริ่มที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้คือมันยังอยู่ในข้างล่างเส้น MA 200 อยู่นะครับในกราฟรายสัปดาห์ ทีนี้ถ้าเราย่อยลงมาดูในส่วนของกราฟรายวันนะครับเราก็จะพบว่าการเคลื่อนไหวของราคานะครับของหุ้น aot เนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway ซึ่งมันก็จะมีหลายๆระดับนะครับ ซึ่งตอนนี้กรอบราคาของหุ้น aot เนี่ยจะอยู่ในช่วงของราคาประมาณ 58-59 บาทนะครับไปหาประมาณ 63 บาท 64 บาท ซึ่งในกรอบใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นตรงบริเวณประมาณสัก 58-59 บาท ไปหาตรงบริเวณ 68 บาท 69 บาทนะครับตามกรอบสีเหลืองตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเป็นกรอบเล็กก็จะเป็นกรอบสีเหลืองแล้วก็ตรงแนวต้านก็จะเป็นสีชมพูนะครับ แต่ว่า ถ้าเราดูอีกมุมมองนึงนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีแนวกดอยู่นะครับโดยถ้าเราตีเป็นกรอบแนวรับแนวต้านนะครับตามนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีแนวต้านอยู่2แนวที่มันขึ้นไปแล้วไปชนแล้วก็ไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้นะครับก็คือตรงบริเวณ 68 บาท 95 สตางค์หรือประมาณ 69 บาทนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงบริเวณ 64 บาทนะครับตรงนี้แหละที่ขึ้นไปแล้วมันก็ไม่ผ่านแล้วตอนที่เขาลงมานะครับก็จะมีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่ตลอดในกรอบของเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ในมุมมองของกราฟรายวันเนี่ยตัวราคาของหุ้น aot เนี่ยครับก็ยังเป็นขาลงอยู่เลยประกอบกับเส้น RSI นะครับก็ขึ้นไปชนตรงโซน Overbought แล้วก็มีการย่อกลับลงมานะครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่เส้น RSI จะต้องลงไปแตะตรงโซน Overbought ก่อนราคาถึงจะมีการดีดตัวขึ้นมานะครับเหมือนในอดีตที่เขาเคยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นว่าราคาขึ้นไปชนตรงโซน Overbought ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ก็จะต้องมีการย่อลงมาซึ่งการย่อลงมาในแต่ละครั้งนะครับอย่างที่บอกถ้าเราตีกราฟประมาณนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับเราก็ต้องมาลุ้นว่าราคาเนี่ยจะมีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่หรือเปล่าซึ่งมันก็จะมีจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือตรงบริเวณราคา 58 บาท 90 สตางค์ถึง 59 บาทนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าราคาไม่หลุดลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะไม่เป็นไปตามเทรนที่ผมตีเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จุดที่2นะครับก็จะเป็นราคาตรงบริเวณ 56 บาทถ้าเกิดว่าราคาหลุดตรงบริเวณนี้นะครับแน่นอนครับมันจะเป็นไปตามเทรนที่ตีเอาไว้เลย และมันก็จะเป็นเทรนของการเป็นขาลงด้วยนะครับซึ่ง ถ้าเราดูในตอนนี้ก็คือกราฟรายวันก็เป็นขาลงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าราคาหลุดตรงนี้มาเนี่ย มันก็จะมีการสร้าง new low หรือว่าจุดต่ำสุดใหม่นะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะย่อลงมาทำ new low หรือว่าจุดต่ำสุดใหม่นะครับเพราะถ้าเราดูแนวรับแนวต้านเก่าของเขาก็คือตรงบริเวณ 58 บาท 90 สตางค์เนี่ยไปหา 68 บาท 95 สตางค์หรือ 69 บาทตรงนี้นะครับที่ผมตีเป็นกรอบเอาไว้เนี่ย เขาเคยมีการไซด์เวย์อยู่ตรงบริเวณนั้นประมาณ2รอบ3รอบนี่แหละก่อนที่จะหลุดตรงราคา 58 บาท 90 สตางค์นะครับตรงนี้แล้วก็ลงมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขามีการสร้างนิวโลด้วยซึ่งมันก็เลยมีโอกาสที่หลังจากนี้ไปนะครับราคาก็น่าจะมีการย่อลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่ นะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางแนวโน้มของเขานะครับซึ่งก่อนหน้านั้นราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นแต่สุดท้ายคือขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณเส้น MA 200 วันไม่ได้ครับก็คือขึ้นไปยืนเสร็จก็ไป sideway เสร็จก็หลุดลงมานะครับก็ราคาก็ลงมาทำ new low ในกรอบด้วยนะครับผมก็เลยมองว่ามันก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแนวโน้มใหม่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผมเองถ้ามองกันในระยะสั้นนะครับถือว่าราคาตรงบริเวณนี้ยังไม่ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับอาจจะเป็นราคาในช่วงที่อาจจะต้องเข้าไปดูเข้าไป wait and see ก่อนอะไรแบบนี้ส่วนในระยะกลางระยะยาวนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลแต่ผมมองว่าราคาตรงบริเวณนี้ถือว่าน่าสนใจในการเข้าไปสะสมในระยะยาวนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหุ้นตัวนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงในสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับนั่นก็คือการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมาลุ้นก็คือการเปิดประเทศ การที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าการที่เที่ยวบินต่าง สามารถขึ้นบินได้ตามปกติหรือไม่อะไรแบบนี้นะครับคือมันต้องมาดูหลายๆอย่างประกอบค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็เลยต้องมองว่าหุ้นตัวนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับในช่วงนี้ อ่ะก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจหุ้น aot นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ